สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2024 วันนี้เป็นวันอาทิตย์สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์นะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะพระองค์อยู่กับหลังจากกลับเป็นขึ้นมาแล้วพระองค์ก็อยู่กับบรรดาอัครสาวกกับศิษย์ของพระองค์กับประชาชนระยะหนึ่งนะครับก็บอกว่า5 สัปดาห์ 6 สัปดาห์อย่างนี้ก็อยู่แล้วก็วันนี้พระองค์ สมโภชพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะนำเรื่องราวการเสด็จขึ้นสวรรค์ของพระองค์นั้นที่จะมาจากบทเทศที่นักบุญออกุสตินได้เทศไว้นะครับในหัวข้อบอกไม่มีผู้ใดขึ้นสวรรค์ได้นอกจากผู้ที่ลงมาจากสวรรค์ ในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเราเสด็จขึ้นสวรรค์ให้เรายกจิตใจของเราขึ้นไปยังพระองค์จงฟังคำของท่านอัครสาวกเปาโลท่านกล่าวว่าหากท่านกลับมีชีวิตขึ้น มากับพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วจงปักใจอยู่กับ สิ่งที่อยู่ในสวรรค์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระคริสต์เจ้าประทับเบื้องขวาพระเป็นเจ้าจงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้ ด้วยเหตุที่พระองค์ได้สถิตอยู่กับเราแม้หลังจากเสด็จขึ้นสวรรค์แล้วดังนั้นเราก็อยู่ในสวรรค์กับพระองค์แล้วด้วย แม้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญากับเรายังไม่สำเร็จในร่างกายของเราบัดนี้พระคริสต์เจ้าทรงได้รับการเทิดทูนเหนือฟ้าสวรรค์ แต่พระองค์ก็ยังทรงทรมานในโลกด้วยความเจ็บปวดซึ่งเราที่เป็นอวัยวะแห่งพระกายของพระองค์ต้องรับทนพระองค์ทรงแสดงให้เห็นเมื่อพระองค์ตรัสจากเบื้องบนว่าซาโล ซาโลเจ้าเบียดเบียนเราทำไม เมื่อ พระองค์ตรัสว่าเมื่อเราหิวท่านได้ให้อาหารแก่เราทำไมเราที่อยู่ในโลกจึงไม่พยายามที่จะแสวงหาการพักผ่อนกับพระองค์ในสวรรค์เสียแต่บัดนี้โดยทางความเชื่อความหวัง และความรักซึ่งรวมเข้าเป็นกับพระองค์ ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในสวรรค์พระองค์ก็ประทับอยู่กับเราด้วยและขณะที่เราอยู่ในโลกนี้เราก็อยู่กับพระองค์ด้วยพระองค์ประทับอยู่กับเราที่นี่ โดยพระเทวภาพฤทธานุภาพและความรักของพระองค์ เราไม่สามารถอยู่ในสวรรค์ดังที่พระองค์ประทับอยู่ในโลกโดยพระเทวภาพแต่ในพระองค์เราสามารถอยู่ในสวรรค์โดยความรัก พระองค์ไม่ได้ทรงละจากสวรรค์เมื่อพระองค์เสด็จลงมาอย่างเรา และพระองค์ก็ยัง ไม่ได้ทรงละจากเราเมื่อเสด็จขึ้นสวรรค์ความจริงที่ว่าพระองค์สถิตอยู่ในสวรรค์ แม้ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในโลกนั้น ได้รับการยืนยันจากพระดำรัสของพระองค์เองว่า ไม่มีใครจะขึ้นสวรรค์ได้นอกจากพระองค์ผู้เสด็จ ลงมาจากสวรรค์คือ บุตรแห่งมนุษย์ผู้ประทับในสวรรค์ถ้อยคำเหล่านี้เราเข้าใจดี โดยการที่เราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์เจ้าเหตุว่าพระองค์ทรงเป็นศีรษะของเราและเราเป็นร่างกายของพระองค์ไม่มีใครขึ้นสวรรค์ได้นอกจากพระคริสต์เจ้าเราทุกคนเป็นพระคริสต์เจ้าด้วยพระองค์เป็นบุตรมนุษย์โดยการรวบรวมพระองค์เองกับเรา และโดยการรวมตัวเรากับพระองค์ เราก็เป็นบุตรพระเจ้าดังที่ท่านอัครสาวกกล่าวว่าร่างกายมนุษย์ ซึ่งมีอวัยวะหลายส่วนแต่เป็นร่างกายเดียวเพราะอวัยวะหลายส่วนต่างกัน รวมเป็นกายเดียวกันฉันใดพระคริสต์เจ้าก็ฉันนั้น พระองค์ทรงมีอวัยวะหลายส่วนแต่ทรงมีเพียงพระกายเดียว แต่ด้วยความเวทนาสงสารเรามนุษย์พระองค์ได้เสด็จลงมาจากสวรรค์และแม้ว่าพระองค์เสด็จขึ้นสวรรค์แต่ผู้เดียวเราก็ขึ้นไปกับพระองค์ด้วยเพราะว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์โดยพระสถานดังนั้น จึงมีแต่พระคริสต์เจ้าเท่านั้นที่เสด็จลงมาและมีแต่พระคริสต์เจ้าเท่านั้นที่เสด็จขึ้นไปไม่ใช่ว่า ไม่มีความแตกต่างกันระหว่างศีรษะและร่างกายแต่เพราะเป็นร่างกายเดียวจึงแยกจากศีรษะไม่ได้ ครับก็เป็น ความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อสิ่งที่ลึกซึ้งนะใน คำเทศของท่านนักบุญออกุสตินในวันนี้พูดถึง สวรรค์พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ในพระวรสารก็ ในพระวาจาพระเจ้าก็เป็นคำพูดตามภาษามนุษย์เสด็จขึ้นสวรรค์ จริงแล้วฟังดูแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าสวรรค์นั่นก็คือสถานที่สวรรค์นั่นก็คือที่ที่มีความสุขอะไรต่างๆแต่ความจริงแล้วสวรรค์นั้นไม่ใช่สถานที่ไม่ใช่เป็นสถานที่ในโลกนรกก็ไม่ใช่สถานที่แต่ว่าเป็นความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวกันกับแห่งความสุขนิรันดรนั่นคือที่ที่เราบอกนะนั้นตรงข้ามนรกก็คือไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าตลอดนิรันดรนั่นคือนรก เพราะฉะนั้นพี่น้องพระวรสารหรือว่าพระวาจาพระเจ้าก็จะอธิบายสวรรค์อธิบายนรกในลักษณะของความคิดตามภาษามนุษย์แต่ความจริงแล้ว น่าจะบอกว่าสวรรค์ก็คือสภาพแห่งความสุขสภาพแห่งความสุขเพราะว่าได้รับความเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูเจ้านั่นเองนะทั้งในโลกนี้และทั้งในชีวิตนิรันดร ถ้าหากว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อย่างดีและเจริญชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยความเชื่อมั่นในความรักที่พระองค์มีต่อเราและที่เราจะต้องมีต่อเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เราสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ก็เป็นความหวัง เป็นสิ่งที่เราจะ คาดหมายว่าสักวันหนึ่งว่าเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดนิรันดรเหมือนกันนะ ขณะนี้เรายังอยู่ในโลกเราก็ยังมีความทุกข์ยากลำบากอยู่แต่ว่าเมื่อถึงเวลานั้นเวลาที่ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อย่างแท้จริงแล้วเราก็จะสามารถมีความชื่นชมยินดีรับพระสิริรุ่งโรจน์และเป็นผู้ที่จะรับความสุขนิรันดรตลอดไปพร้อมกับพระองค์และกับบรรดานักบุญทั้งหลายนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด